สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ชื่อเกมอะไรวะแป๊บนึงนะ นั่นก็คือ Sakura School Simulator นั่นเอง เกมที่ผมเล่นในตอนนี้นะมันก็สนุกมากเลยนะ ผมก็มาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง นี่ผมก็เพิ่งเล่นนะ ผมเพิ่งโหลดมาเล่นเนี่ย ผมเห็นเขาเล่นกันนะ ใครอยากเล่นตามผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง อุ้ย เอ้า ตรงนี้มันมีรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เป็นไง เท่ไหม ก็เท่ มันมีตัวผู้ชาย เอ้ย มันมีตัวผู้หญิงด้วยนะ นี่นี่นี่ ผมก็แต่งตัวเป็นชุดธนู ถ้าอยากเปลี่ยนตัวละครก็กดตรงด้านซ้ายมือบนนะ แล้วก็นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ ผมรู้ทุกคนรู้ ทุกคนรู้หมดแล้วใช่ไหมล่ะ ผมรู้ ก็มาเปลี่ยนชุดกัน ชุดนี้แล้วกัน สวย ปึ๊บปึ๊บ เราก็จะให้ผู้ชายนั้นชวนผู้หญิงขึ้นรถ ไปดูกันว่าเราจะไปสำรวจในเมืองนี้กันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมเป็นคนที่ขับรถเก่งมากเลยนะ ในเกมนี้ เป็นไง ไปเที่ยวกันเลยว่าวันนี้จะไปเที่ยวไหนกันดี พวกเราไปดูกันว่าวันนี้จะไปเที่ยวไหนดี ไปเที่ยวสวนสนุกดีไหม ใครอยากเล่นก็เล่นได้นะครับ โห ดีฟ ดีฟ เป็นไง โอเค ก็น่าจะทางนี้แหละนะ นี่ก็ทางบ้านเรา โอ้ โอ้ เดี๋ยว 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 แหลก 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 เครื่องแหลก สงสัยรถมันแรงเกินไปละมั้ง เฮ้ย มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยอะ ลงดีกว่า มีเอาโคลามาก่อน แล้วก็เอาซาลาเปา เอานี่มาอันหนึ่ง ไปกันเถอะ ไปเปลี่ยนสีรถดีกว่า สีรถเรามันสีมันคลาสสิกเกิน เฮ้ย มันดูเก่าเกินไปอะ ต้องไปเอาสีใหม่ๆ นี่คือโรงเรียน พวกเราจะไม่ไปโรงเรียนนะ เพราะว่าผมขี้เกียจไปโรงเรียนนั่นเอง มาเปลี่ยนสีรถกัน ดูก่อนว่าสีรถไหนเหมาะนะ อุ้ยสีแดงสวยนะเนี่ย น้ำเงินไม่เอา สีทองเหรอโอ้ยสีทองสวยอ่ะ สีทองสวยนะ เป็นไง โอ้โห เท่มากอ่ะ โอ้โห สีทองเลยนะ เป็นทอง เป็นสี เป็นทองทองอ่ะ เท่มากๆ เดี๋ยว ไปเที่ยวสวนสนุกกัน แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากไปเที่ยวไกลๆ เดี๋ยวผมพาไปตอนนี้แหละ ไปเที่ยวกัน โอ้ย ขับรถไม่ดูเลย ไป ท่านผู้ชมเคยไปบ้านบนภูเขาหรือเปล่า เดี๋ยวผมพาไป นี่ครับ ให้ทุกคน เอ้ย เดี๋ยว ผิด ท่านผู้ชมอยากไปตามผมไปได้เลยนะ แล้วก็รีบโหลดเกมนี้มาเล่น ผมรู้นะ ผมเคยเล่นแล้ว แล้วผมก็ลบทิ้งแล้วก็โหลดใหม่ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวฝั่งนี้ เลี้ยวนิดนึง นี่ครับ แล้วก็เลยอีกแล้ว โอ้ แล้วคันนี้มันแรงเกินไปว่ะ แรงจนเลยอ่ะ นี่ครับให้ท่านผู้ชมตรงขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยว ตรงนี้นั่นเอง ตรงมันจะมีสะพาน แบบนี้ แล้วก็ นี่ ขึ้นไปนะครับ จริงๆ ผมก็กลัวว่าท่านผู้ชมจะไม่ชอบนะ ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมชอบเกมไหน ผมก็อยากทำให้ช่องผมมีหลายเกม โอ้ อีกแล้ว ดิฟดู โอ้โห ควันขโมงเลยอ่ะ โคตรเท่ โอ้โห ดูข้างล่าง ควันเต็มเลยอ่ะ ควันเต็มแมป ไป อุ้ย อุ้ย อีกแล้ว มันอะไรนักหนาวเนี่ย ล้มตลอดอ่ะ รถน่าจะพังตอนนี้แหละ หงุดหงิดแล้วเนี่ย ค่อยๆลงนะครับ ใครขับรถไม่เป็นก็มาฝึก ก็ไปฝึกขับได้นะ ให้ดีแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าผมขับได้ยังไงนะ แต่ว่าผมเซียนไง ผมชอบเวลาเล่นเกมทุกเกมเนี่ย ผมเล่นเกมทุกเกมเป็นหมดเลยนะ เกมใหม่ๆมาเข้ามาปุ๊บเล่นเป็นหมด ท่านผู้ชมอยากไปบ้านบนเขาไปเดี๋ยวผมพาไปได้ มันคือบ้านที่ไกลมากๆ ไกลจากเมืองเราแบบเป็นหลายกิโลอะไป เมื่อกี้ก็จะมีสถานีตำรวจ แต่มันถ้าเราอะไปขับรถมันนะ เราก็จะโดนจับ รีบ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  นี่มาแล้วนะครับ นี่ให้เลี้ยวไปฝั่งนี้ โอ้ย รอบที่เท่าไหร่วะเนี่ย ตลอดเลย วันนี้ก็คือวันเปิดเรียนนะครับ ก็คือว่าผมอะเดินทางใช่ไหม ผมเดินทางมาต่างจังหวัดเพราะว่าย่าผมเสียนะ ผมก็ต้องเดินทางมา โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห รอบที่เท่าไหร่แล้ววะ โอ้ ยกล้ออะ ดูรถเรา ยังไม่เป็นไรเลย แต่คนขับนี่แหละจะเวียนหัวก่อน ล้มเป็นล้ม ล้ม ล้ม ล้มตลอดเลย นี่แหละเขาถึงบอกว่ารถบิ๊กไบค์มันอันตรายนะ อย่าไปขับดีกว่า แต่ผมก็ต้องขับนะ เพราะมันเท่ดี แล้วมันแรงด้วย เป็นไง ดริฟต์ขับอะ ใครจะโหดเท่าผมแล้ว โอเค นี่ก็คือบ้านที่ผมบอกนั่นเอง ขับขึ้นไปเลย เป็นไง ขับเข้าไปในบ้านเป็นไง ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมังกรชิริวด้วยนะครับผม บ๊ายบาย วู้